เอาละครับเอาละครับโอ้ดุดแล้วบังเริ่ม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 เอาเริ่มเริ่มเริ่มเอา เริ่มเริ่มเริ่ม เอา
สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องหนาจะมารีวิวเองนี้นะครับ
มาพบก่อนเรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ฟีนฟาแฟมิลี่
ดู เฮ้ย
เอาอย่างไรเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้น้องหมาจะมารีวิวไอดีนะครับแต่เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ
มันคืออะไรครับผม
ลูกโป่งน้ำค่ะ
เอามาให้ดูหน่อยหันมาให้ลูกดูหน่อยไหนดูหน่อยดิโอ้ลูกโป่งนี่ต้องดูที่กล้องดูที่กล้องลูกดูที่กล้องดูที่กล้องให้กล้องดูให้กล้องดู โอ้ลูกโป่งน้ำนะครับนี
ไม่เห็นเลยอ่ะ
่ โอเคค่ะนั่นแหละไม่เห็นข้างหน้านี่อ่ะแล้วรีวิวยังไงเราจะรีวิวยังไงคะ
แต่ดูมันแก่
อ่า อ่า
Few moments later.
ดึงออกมาลูกดึงออกมาลูก นี่ดึงออกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะรีวิวกันให้ดูนะครับ เดี๋ยว
มานี่
อันนี้ เดี๋ยวเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะอันนี้นะครับมันมีอันนี้อยู่น้องถือน้องถือน้องถือน้องต่อไปอีกนิดนึง แล้วเราก็เอาอันนี้นะครับ อันนี้ใส่ในนี้เนาะใส่ในนี้ปุ๊บนี่ ใส่เลยเดี๋ยวเราก็ไปเอาไปสวมกับสายยางนะครับเดี๋ยวเราเอาไปสวมกับสายยาง และตรงนี้มันก็จะพองออกมาแล้วมันก็จะหลุด เราไปดูกันเลย ไปน้องฟาเดียพาไปดูกันเลย
ไป
เอ้ย น้องฟาเดียจะพาไปดูนะครับ เดินไปแล้ว นี่สายยางปิดน้ำก่อนลูกปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อน ปิดน้ำก่อนลูกใส่สายยางไม่ได้เดี๋ยว ปิดเลยปิดได้สุดเลยปิดได้สุดเลย ปิดสุดเลยมาป่าวปิดในสุดแล้วไม่รู้กวางลาวดื้อลาว ค่ะ เอาใส่เข้าไปในท่อเลย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราก็มาใส่กันก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะครับน้องพอเดี๋ยวเอามาเลยเอามาอยู่ตรงนี้เลยลูกเอามาอยู่ในกะละมังเลยเปิดน้ำแรงเลยเปิดน้ำแรงเลยเปิดน้ำเลยเปิดน้ำเลยเปิดน้ำแรงอีกลูก
เอาลำมาคนนี้ขอนะ
เปิดน้ำเลย
รับแดง
ทีนี้เราก็มาดูนะครับ นี่น้ำเข้าไปแล้วน้ำเข้าไปแล้ว น้ำเข้าไปแล้วครับตอนนี้น้ำเข้าไปแล้วครับน้องฟาเรีย เปิดน้ำแรงอีกเปิดน้ำแรงอีกเปิดน้ำแรงอีก โอ้ลูกโป่งเต็มหมดแล้วทุกตัวทุกวันเดี๋ยวน้ำจะเริ่มรูนะครับเดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเรามาดูกันนะน้องฟาเรียนะ เริ่มสูงแล้วเริ่มสูงแล้ว
ไม่สูงที่
เริ่มเต็มแล้วเริ่มเต็มแล้วลูกเริ่มเต็มแล้ว เริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้วป๊าเริ่มถือไม่ไหวแล้ว
น้อง
หนักหนักลูกมันหนักมันหนัก
ดูแข็งแรง น้องดูแข็งแรง
น้องแข็งแรงนะครับน้องบอกน้องแข็งแรงนะครับ
น้องแข็งแรง
โอ้โหเริ่มเต็มแล้วเริ่มเต็มแล้วเริ่มถือไม่ไหวแล้วป้าเริ่มถือไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่จะหลุดบ้างนี่ เอ้ยเอ้ยยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด
ตั้ง
ตั้งไม่ได้ลูกตั้งไม่ได้เดี๋ยวมันไม่หลุดเอาเบอร์น้ำแรงเลยเบอร์น้ำแรงเลย น้องฟาเรียเบอร์น้ำแรงเลยโอเค มันจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดหรือยังจะหลุดหรือยัง จะหลุดหรือยัง ทำไมมันนั่นดีเหลือเกิน เอาละครับเอาละครับโอ้หลุดแล้วบ้างเริ่มหลุดแล้วหลุดแล้วหลุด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 เอาหลุดแล้วหลุดเอา หลุดแล้วหลุดแล้ว เอาปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อนลูกปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อน เอานะครับ
หนักนะ
เอานะครับตอนนี้เต็มแล้วนะครับนี่จะหลุดหมดแล้วนะครับนี่ น้องฟาเรียกำลังรูดอยู่นะครับ เอารูดเลยลูกรูดเลยรูดทีละอันเลยลูกปล่อยไปเลยมันหลุดเองลูก รูดไปเลยลูกขา น้องฟาเรียนะครับดึงไปเลยดึงไปเลยลูกดึงไปเลย
เที่ยวสอง
ดึงที่ลูกใหญ่ไปเลยดึงที่ตรงนั้นเลย ดึงข้างล่างไปเลยโอเคมันจะหลุดอยู่แล้วลูก เร็ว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  เอาหลุดหมดเลย
ป้าเราจะ
มันจะเอาไว้ไหนอะลูกมันหลุดมาแล้ว มันเป็นลูกโป่งเต็มเลยนะครับโอ้โห
สวยจังเลย ระวังเยอะมากเยอะ
ไม่เอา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 ขึ้นเอาฟินกะหยุดก่อนกะ ให้น้องเล่นก่อนให้น้องเล่นก่อนโอเคนะครับน้องโชว์หน่อยนะเป็นลูกโป่งโอ้เป็นลูกโป่งแบบนี้นะเป็นลูกแบบนี้เนาะ
เป็นแบบ
โอ้โห
นี่ก็
โอ้นี่ก็เป็นลูกโป่งนะ
มันเจียก็
โอ้
นั่นแหละ เราไปเราฟองน้ำมันแห้งเหรอ
อธิบายลูกค้าฟังเอานะครับอธิบาย
แต่ว่ามันแห้งจังเลยค่ะ
มันแห้งจังเลยครับลูก
ค่ะแม่ มันเปิดน้ำได้อะมันเปิดน้ำของนี้ได้เหรอ
อ๋อเปิดได้ครับ
นี่เปิดได้เพราะมัน
ก็เป็นของเล่นใหม่นะครับเพิ่งไปมาเมื่อกี้พี่ซอฟีน่ากับน้องฟาเรียไปซื้อของที่ทุกอย่าง20มานะครับ
นี่
นี่ฮะ โอ้ยพอได้มานะเป็นลูกโป่งเต็มเลยหลุดออกมานี่ลูกก็จะประมาณพอๆกันหมดเลยนะครับเพราะว่าพอใส่น้ำปุ๊บมันน้ำมันเต็ม มันก็หลุดออกมาถ้าน้องๆหนูๆอยากจะลองเล่นดูก็ได้นะครับ เอาไปเล่นดูนะครับเล่นนี่มีลูกโป่งแต่แนะนำว่าถ้าเล่นมันต้องเล่นข้างนอกบ้านนะครับถ้าเล่นในบ้านเดี๋ยวมันจะลื่นเนาะน้ำมันเยอะ
ในห้องน้ำอะไรประมาณนั้น
เนี่ยเราก็จะมาเล่นกันหลังบ้านนะครับเราก็มาเล่นกันหลังบ้าน
พวกหนูมาเล่นหลังบ้านนะคะเพราะว่าในห้องน้ำเรา
โอเคนะครับเดี๋ยวต้องขอตัวให้พี่โซฟิน่ากับน้องฟาเรียเล่นกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา
วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนน้องฟาเรียมาเลยก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บบังต้องจุ๊บ โอเค